สี่ผลเสียของการทานยานอนหลับในระยะยาวนะครับ ยานอนหลับเนี่ยมีหลายกลุ่มด้วยกัน ซึ่งผลข้างเคียงของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยหมอมาพูดถึงผลข้างเคียงของยานอนหลับในระยะยาวเนาะถ้าเราใช้ไปยาวๆเนี่ยโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงตัวใดตัวหนึ่งนะยานอนหลับจริงๆแล้วมีประโยชน์ในการช่วยให้เรานอนหลับในระยะสั้นๆ เหมือนถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยเป็นครั้งคราวเอามาใช้เนี่ยช่วยนะครับแต่ถ้าเราทานยานอนหลับในระยะยาวๆแล้วเนี่ยส่งผลเสียมากมายเลย การที่เราจะมีสุขภาพดี อายุยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะไปยาวๆเนี่ยเรารู้กันแล้วว่าข้อที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการนอน การนอนเนี่ยที่ดีสำคัญกว่าเรื่องของอาหารสำคัญกว่าเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นอยากที่จะมีสุขภาพดีนอนให้ดีก่อนเป็นอันดับแรกหมอขอพูดถึง สี่ ข้อเสียเนาะของการทานยานอนหลับในระยะยาวๆ มาเริ่มข้อที่หนึ่งเลย ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุด การทานยานอนหลับเนี่ยช่วยให้เราหลับได้เนาะถ้าทานระยะสั้นๆโอเค แต่ในระยะยาวเราพบว่ามันทำให้ลดคุณภาพของการนอนหลับ เรากินไปเรานอนหลับได้ แต่ว่าคุณภาพของการนอนหลับนั้นไม่ดี ซึ่งมี สาม ส่วนประกอบ อันที่หนึ่ง sleep efficiency ประสิทธิภาพของการนอนหลับเราเนี่ยมันจะน้อยลง หมายถึงว่าสมมติว่าในคืนหนึ่งเนี่ยเราอยู่บนเตียงนอน แปด ชั่วโมง มีช่วงเวลาที่เราหลับจริงๆ อยู่บนเตียงนอนเนี่ยเท่าไหร่ ยิ่งมีใกล้เคียง แปด ชั่วโมงยิ่งดี แสดงว่าคุณหลับได้โดยรวมเนาะ แต่ทีนี้ในการทานยานอนหลับนานๆ ในระยะยาวเนาะผลเสียระยะยาวเนี่ยคือ sleep efficiency คุณจะลดลง หมายความว่าประสิทธิภาพในการนอนคุณจะน้อยลง เวลาคุณนอน แปด ชั่วโมงอยู่บนเตียง แต่มีช่วงเวลาที่คุณตื่นเนี่ยเยอะมาก แม้กระทั่งคุณทานยานอนหลับ ซึ่งบางคนบางทีเขาก็ไม่ได้ว่าแบบรู้ตัวและจำได้ว่าเขาตื่นนะครับ จะมีช่วงเวลาที่ตื่นเนี่ยบ่อย การนอนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sleep cycle เราจะหลับเป็น cycle การทานยานอนหลับทำลาย sleep cycle หมดเลย ทั้ง deep sleep และ เร็ม sleep หลับลึกและหลับฝันแย่ลงทั้งหมด ซึ่งการหลับลึกและการหลับฝันเนี่ยมีความสำคัญมากๆ เอาเรื่องของการหลับลึกก่อน ร่างกายเราเนี่ยจะฟื้นฟูในช่วงตอนกลางคืน ถ้าเรามีการหลับลึกได้ดี ร่างกายเราจะมีการฟื้นฟูได้ดี สุขภาพของเราเนาะเราอยากให้มีการซ่อมแซมฟื้นฟูอยู่แล้ว เหมือนรถ สมมติว่าเราใช้รถเราต้องเข้าศูนย์ถูกไหมในช่วงที่เราหลับลึก deep sleep เนี่ยจะเหมือนเราเอาร่างกายเราเข้าศูนย์อะมีการซ่อมแซมร่างกาย ถ้าเกิดคุณทานยานอนหลับการหลับลึกคุณจะมีน้อยลง เพราะฉะนั้นร่างกายคุณจะถูกซ่อมแซมน้อยลง ร่างกายคุณจะเสื่อมเร็ว ต่อมาในช่วงของการหลับฝัน หลับฝันคุณก็ลดลง หลับฝันมีประโยชน์สองเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของความจำ เพราะฉะนั้นการทานยานอนหลับในระยะยาว ยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบส่วนกลาง ในระยะยาวเนี่ยสมองเสื่อม เพราะว่า เร็ม sleep คุณน้อยลง เพราะฉะนั้นเรื่องของความจำคุณจะแย่ลงนะครับ เร็ม sleep คือหลับฝันเนาะ แล้วก็หลับฝันเนี่ยยังช่วยเรื่องของจิตใจด้วย ความเครียดอารมณ์ต่างๆเนี่ยการหลับฝันเนี่ยจะช่วยในส่วนนี้ เราต้องการการหลับลึกกับหลับฝันเนี่ยรวมกันเนาะ ถ้าจะให้ดีที่สุดเลย หลับลึกและหลับฝันรวมกันเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของการนอนหลับ สมมุติว่าเรานอนหลับทั้งหมด แปด ชั่วโมง เราควรจะมีหลับลึกหลับฝันแล้วแบบ the best เลยนะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราต้องการสี่ชั่วโมงเลยอันนี้คือเป้าหมายที่ดีที่สุดนะแต่ทีนี้การทานยานอนหลับจะทำให้ทั้งหลับลึกและหลับฝันและคุณภาพของการนอนทั้งหมดแย่ลงทั้งหมดคุณกินแล้วนอนได้จริงแต่นอนไม่มีคุณภาพและส่งผลเสียอย่างมากหมอถือว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดต่อมาข้อที่สองยานอนหลับเนี่ยจัดเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มยาเสพติดนะทำไมถึงอยู่ในกลุ่มยาเสพติดยาเสพติดเนี่ยคือมี concept หนึ่งคือว่าเวลาเราทานแล้วเนี่ยเราจะต้องทานในขนาดเพิ่มขึ้นยาเสพติดเนี่ยเสพเท่าเดิมไปสักระยะหนึ่งจะไม่ได้ผลเท่าเดิมโดยเราจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นยานอนหลับก็เช่นกันหมายความว่าถ้าเกิดคุณกินขนาดเดิมแล้วไปสักระยะหนึ่งมันจะดื้อคุณกินขนาดเดิมคุณจะนอนไม่หลับแล้วคุณต้องใช้เพิ่มขึ้นจะเพิ่มปริมาณตัวยาหรือเพิ่มขนาดตัวยาหรือต้องเพิ่มจำนวนตัวยาให้มากขึ้นอันนี้คือข้อเสียระยะยาวจะทำให้คุณเสพติดยานอนหลับและต้องใช้มากขึ้นข้อที่สามเขาพบว่าการทานยานอนหลับในระยะยาวๆมีความเสี่ยงในการที่จะหกล้มแล้วเกิดการกระดูกหักเพราะว่าผลข้างเคียงหนึ่งของยานอนหลับเนี่ยคือทำให้เราเหมือนระหว่างในช่วงกลางวันเนี่ยคุณจะเบลอๆง่วงซึมมากกว่าปกติมีสมาธิจดจ่อที่มันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเพิ่มความเสี่ยงในการที่คุณจะหกล้มแล้วพอเวลาเราหกล้มหมอเคยพูดแล้วว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อเราหายไปเรื่อยๆพอเวลากล้ามเนื้อเราหายไปเรื่อยๆเนี่ยความสามารถในการทรงตัวในจะประคองตัวเพื่อไม่ให้ล้มเนี่ยมีลดลงแล้วยิ่งทานยานอนหลับอีกมีความง่วงซึมเพิ่มเติมไปอีกเนี่ยเลยเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มแล้วพอหกล้มแล้วคนอายุเยอะมีกระดูกบางกระดูกพรุนอยู่แล้วกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดการกระดูกหักได้แล้วพอกระดูกหักในผู้สูงอายุผู้สูงอายุเคลื่อนไหวไม่ได้หรือบางคนเป็นทุพพลภาพเนาะต้องนอนติดเตียงไปกล้ามเนื้อก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกและนี่ก็จะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอย่างหนึ่งเนาะในผู้สูงอายุข้อที่สี่การทานยานอนหลับในระยะยาวจะทำให้อารมณ์มีการเปลี่ยนแปลงบางทีบางคนก็จะหงุดหงิดเวียงหรือบางคนก็จะเป็น depress ซึมเศร้าไปได้เลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนอกจากตัวคนทานสังเกตเองแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็ลองสังเกตดูว่าอารมณ์เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าทีนี้เวลาที่เราอยากจะลดยาหรืออยากจะหยุดยาหรืออยากจะเลิกยาทำยังไงเนาะอย่าไปหยุดยาทันทีหมอมีคำแนะนำมาให้สามข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งเลยคนที่มีปัญหาการนอนหลับไม่ว่าคุณจะทานยานอนหลับหรือไม่ทานยานอนหลับก็ตามสิ่งที่ต้องปรับสิ่งแรกคือไปปรับเรื่องของสุขลักษณะของการนอนก่อนหมอเคยทำคลิปเรื่องของสุขลักษณะของการนอนไว้แล้วเนาะถ้าจะเอาตัวเต็มมากสุดเนี่ยมีอยู่สิบห้าข้อไปปรับสิบห้าข้อนั้นก่อนต่อมาอย่างที่สองถ้าเกิดเป็นคนสูงอายุที่เข้าวัยทองแล้วการใช้ฮอร์โมนเสริมช่วยได้มากๆคนไข้ที่หมอดูแลอยู่เนี่ยถ้ามีปัญหาการนอนหลับนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้รับฮอร์โมนเสริมไปอาการเรื่องของการนอนไม่หลับดีขึ้นแล้วถ้าเป็นวัยทองไปแล้วขาดฮอร์โมนไปแล้วลองปรับเรื่องของฮอร์โมนก่อนนะครับช่วยได้มากๆเลยในส่วนนี้ต่อมาอันที่สามเราอาจจะพิจารณาเรื่องของการใช้อาหารเสริมเข้ามาทดแทนอาหารเสริมเนี่ยในกลุ่มที่ช่วยช่วยเรื่องของการนอนเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นกาบ้า ทรีเอนีน เมลาโทนิน ไฟว์ เอช ที พี ทริปโตแฟน ต่างๆเหล่านี้เนาะไปลองฟังดูหมอมีพูดไว้หลายคลิปแล้วเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยเสริมพอเข้ามาช่วยเสริมแล้วทำยังไงเนาะในช่วงแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ฮอร์โมนหรือใช้อาหารเสริมต่างๆเข้ามาร่วมเนี่ยอย่าเพิ่งลดยาเพราะว่าอาหารเสริมต่างๆเหล่านี้หรือฮอร์โมนเนี่ยคือมันไม่ใช่ยานอนหลับมันไม่ใช่ว่ากินวันนี้ปั๊บแล้วคุณหลับวันนี้สิ่งเหล่านี้เราอาจจะใช้ไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มันจะช่วยทำให้การนอนหลับของเราดีขึ้นมันจะไม่ใช่ว่าทานแล้วได้ผลทันทีนะใช้ฮอร์โมนหรืออาหารเสริมไปก่อนร่วมกับยานั่นแหละพอใช้ไปสักสองสัปดาห์รู้สึกว่าการนอนดีขึ้นเนี่ยค่อยลดยาให้น้อยลงวิธีการลดยาเนี่ยอาจจะปรึกษาคุณหมอร่วมด้วยถ้าเกิดในคนที่มีกินยาหลายตัวเนาะอาจจะปรึกษาคุณหมอว่าถ้าลดควรลดตัวไหนดีนะครับหรือถ้ากินหลายตัวยังกินอยู่ทุกตัวแต่ลดขนาดทุกตัวให้น้อยลงพอเราลดลงเรื่อยๆร่วมกับปรึกษาคุณหมอนะว่าลดตัวไหนก่อนลดตัวไหนหลังพอตอนที่อยากจะเลิกกินยาแล้วให้ทำยังไงสมมติว่าทานยานอนหลับตอนสี่ทุ่มแล้วเข้านอนไปตอนสี่ทุ่มอย่าทานตอนสี่ทุ่มอาจจะไปทานตอนสี่ทุ่มครึ่งโดยเราใช้อาหารเสริมฮอร์โมนก่อนตั้งแต่สักสามทุ่มครึ่งแล้วก็รอออกฤทธิ์แล้วก็เข้านอนไปตอนสี่ทุ่มถ้าหลับไปได้เองจบคืนนั้นเราก็ไม่ต้องทานยานอนหลับแต่สมมติว่าเรานอนไปแล้วเอ๊ะแล้วสี่ทุ่มครึ่งเรายังไม่หลับก็ค่อยลุกขึ้นมาเอายานอนหลับมากินมันจะมีบางคืนที่เราสามารถนอนได้โดยไม่ต้องใช้ยานอนหลับให้ใช้อาหารเสริมหรือฮอร์โมนไปก่อนแล้วก็ลองนอนไปก่อนถ้าไม่หลับสี่ทุ่มครึ่งค่อยลุกขึ้นมากินยานะครับและนี่ก็คือผลข้างเคียงในระยะยาวเนาะของการทานยานอนหลับซึ่งมีผลข้างเคียงเยอะมากหมอไม่อยากให้ใครทานยานอนหลับในระยะยาวเลยส่งผลเสียในเรื่องของสมองเสื่อมในเรื่องอะไรต่างๆแน่นอนลองเอาไปทำเป็นกูนะไปทำสามข้อนี้ในการที่จะค่อยๆปรับลดยาแล้วก็เลิกยานอนหลับได้เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ